Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck. It's not
อินกับรสกาแฟแท้เต็มปริมาณ กาแฟ3 in 1 อินโกมิกซ์
อินจังหู้
ครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะมาให้ท่านผู้ชมทำความรู้จักกับเจ้าของรถ แต่เจ้า mazda 3 คันนี้ สวัสดีครับคุณเบียวครับ
ครับสวัสดีครับรายการอะไรภูเก็ต
สวัสดีครับ มอเตอร์ภูเก็ต Channel มอเตอร์มีเดีย
ฮะ
ครับผม คุณเบียวครับ เริ่มจากด้านหน้าเนี่ย รถรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ เป็นทางการ
รุ่นนี้เขาเรียกรถ mazda 3 mazda 3นะฮะปีก็
3 ปี
2008
2008 ก็ปีละกา
ปีละกา
ครับ
ชวดฉลูขานเถาะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตอนนั้น
ไม่ใช่นะครับเป็น <coughs> รถปี 2008 นะครับ ก็เป็นโมเดลใหม่ซึ่งออก ปีนี้นะครับ ผมว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ นิยมแล้วก็มีหลายๆท่านที่นำมาตกแต่งนะครับ
ฮะเป็นรถที่
เริ่มจากของคุณเบียวครับ ด้านหน้าได้ตกแต่งอะไรไปบ้างครับ
คิ้วไฟหน้าซ้ายฝา แล้วก็จะมีสเกิร์ตล่างฮะเฉพาะช่วงหน้านี้
ตัวสเกิร์ตตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
คุณเมียวเปลี่ยนหรือว่าติดตั้งเข้าไปเสริม
ต้องติดตั้งเสริมฮะอันนี้จะเป็นชุดแต่งของ Mazda เขาฮะของ Mazda Speed นะฮะครับ
ชุดแต่งของมาด้า แล้ว ไอ้ที่ช่องว่างๆนี่มันเป็นอย่างนี้หรือมันหายไปไหนครับ
อ๋ออันนี้เอาไว้ให้แมวนอนนะฮะสงสัย
ไม่ผมว่านอนไม่ได้นะครับ
ไม่ได้คือมันจะเป็นตะแกรงฮะเป็นตะแกรงไว้กันก้อนหินอะไรเพื่อ
ไม่ได้
เข้าคอนเดนเซอร์แอร์แต่ในที่นี้เนี่ยผมเป็นคนชอบเช็ดหรือทำความสะอาดรถผมจะเช็ดหรือล้างไม่ได้ผมเลยตัดในส่วนนั้นทิ้งไปฮะ ผม
คุณเหมียวเป็นคนที่ชอบดูแลทำความสะอาดรถมาก มาถึงคันนี้ ตะแกรงทำให้ทำความสะอาดไม่สะดวกตัดทิ้งไปเลยครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ล้างด้านในได้นะฮะเขาเป็นคนที่แปลกพอสมควรนะครับ คุณเหมียวครับอย่างไฟเนี่ย ตัวนี้คือเขาเรียกว่า
ไฟตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ฮะจะติดรถมาเลยมาจากโรงงานแล้วก็เราได้มาทำการดัดแปลงคือเปลี่ยนชุดหลอด balance ก็เป็นซีนอนอีก ฮะเป็นชุดซีนอนทั้งสปอยเลอร์ไอสปอตไลท์ล่างแล้วก็ชุดไฟ
อ๋อเป็นซีนอน
main นี่ของเขา
อ๋อก็คือท่านผู้ชมครับ ไฟหน้าก็คือเป็นรุ่นที่ติดรถมาแต่ว่าได้เปลี่ยนระบบไฟเป็นซีนอนก็คือแสงสว่างเพิ่มขึ้น
ครับ แสงสว่างเพิ่มขึ้น
แล้วก็ในตัวด้านล่าง fog lamp ด้านล่างก็คือติดรถแต่ได้เปลี่ยนเป็นซีนอนเหมือนกัน
ครับ
นะครับเปลี่ยนเป็นซีนอนเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆรถนะครับ พวกสติ๊กเกอร์ถ้าทางก็พวกสติ๊กเกอร์พวกนี้ก็คือเราติดเพิ่ม
ให้มันดูแบบมีสีสันนิดหน่อยเพราะรถมันเป็นพื้นขาวฮะดูแล้วบางทีมันจะจืดไปก็ทำการคิดค้นสติกเกอร์แล้วก็
ครับท่านผู้ชมครับผมเจออีกหนึ่งคำถามนะครับ คุณเมียวครับชี้ไปไหนครับ
อ๋อไอ้นี่คงชี้ไปเรื่อยเปื่อยของเขาฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของเขาเป็น
เอ๊ะผมว่าคุณเมียวชอบ
<laughs> ชอบชี้ฮะชอบชี้
ชี้ครับไม่ใช่นะครับเป็นโลโก้ของอิงเป็นชุดแต่งเป็นชุด body part นะครับเป็นชุด body part บวกหนึ่งนี่คือ
บวกหนึ่งนี่ก็คง อาจจะได้เกรดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็คงจะสอบตกไปฮะ
ครับ เป็นโลโก้ของยี่ห้อ body part นะครับ ท่านผู้ชมครับผมว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คันนี้สะดุดตามากๆก็คือล้อ ซึ่งดูแล้วเนี่ยล้อผมว่าเป็นขอบที่ใหญ่โตพอสมควรเลยคุณเมียวครับล้อแม็กที่ใช้เนี่ยเป็นขอบอะไรครับ
นะครับ เป็นขอบ19 นิ้วครับ19 นิ้วเป็นของแบรนด์ของโวกฮะก็คือหน้าจะเป็น8 นิ้วครึ่ง
ครับ
แล้วก็หลังจะเป็น9 นิ้วครึ่งจะมีออฟเซ็ตให้ฮะ
ล้อชิ้นนี้เป็นขอบ19นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก นำเข้าหรือว่าผลิตในประเทศฮะ
เป็นล้อนำเข้าจากญี่ปุ่นฮะจะเป็นแม็ก2ชิ้นใช้แมกนีเซียมทั้งชิ้นเลย
ครับครับ
ครับผม
ยี่ห้อโวกนะครับ
ฮะโวกเรซิ่ง
PCD เนี่ยผมมองว่ามันเป็น5รูเดี๋ยวผมอธิบายท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าคำว่า PCD หมายความว่า ตรงรูน็อตระยะห่างของระหว่างน็อตล้อ2ตัวเนี่ยเป็น PCD สำหรับรถรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับรุ่นนี้ PCD เขาเรียกว่า5รู 114.3 นะครับสำหรับรถ
514
Mazda นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางของอะไรครับคุณเหมียว
ยางตัวนี้ผมใช้ของโตโยไทฮะ
โตโยไทยนะครับ
ครับผม
ยางใช้ดีไหมครับ
ยางโตโยไทตัวนี้เป็นยางที่เกาะถนนนะฮะให้ความ smooth ในทางลื่นบนถนนที่ขรุขระฮะเป็นยางที่สามารถได้ด้านทางสปอร์ตแล้วก็ทางลูกรัง
อ๋อครับผม ก็ยางโตโยไทยของ Mazda 3 คันนี้ก็จะเหมือนกับรถ Volvo คันที่แล้วซึ่งคุณเหมียวใช้ ผมคิดว่าเขาคงจะชอบยางยี่ห้อนี้โตโยไทยเป็นอะไรกับโตโยต้าครับ
มันคงเป็นพี่น้องญาติห่างๆกันนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้น
ชื่อมันคล้ายๆกันความจริงไม่เกี่ยวนะครับโตโยต้าเป็นยี่ห้อและโตโยไทยเป็นยี่ห้อยาง ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองไทยตอนนี้ใช้ในวงการรถดริฟต์เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูทางด้านล้อหลังว่ากับล้อหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่า หน้าตื้นหลังลึกเป็นยังไงนะครับเชิญครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชม สังเกตนะครับ หน้าตื้นหลังลึกตรงนี้เขาเรียกว่า offset นะครับด้านหลังเนี่ย offset ประมาณ3นิ้วครึ่งเกือบจะ4นิ้วส่วนด้านหน้าเนี่ยมีอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับในส่วนของล้อหลังความกว้างของล้อแม็กเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่9 นิ้วครึ่งครับ
9 นิ้วครึ่ง
9 นิ้วครึ่งฮะ
นะฮะ นี่คือ9 นิ้วครึ่งแล้วขอบล้อฮะ
ขอบล้อนี่19ฮะ ครับผม
9 ยางหลังกับยางหน้าเนี่ยเท่ากันไหมหรือกว้างกว่า
ถ้าตามหลักจริงๆแล้ว ยางหลังจะต้องสเปคให้ได้ที่245หรือ265 แต่พอดีผมใส่เพื่อว่าเอาให้ดูสะดุดตาก็เลยใช้ยางซีรีส์เดียวกัน
ครับครับ ก็
คือเป็น2 2 3
คือการแต่งรถหรือล้อลักษณะเขาเรียกว่ายางโดนัท
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะยางโดนัทคือแก้มล้มนิดนึงแล้วก็ขอบแม็กโผล่ออกมานะฮะ
ฮะ แต่เวลาขับขี่ก็ต้องระวังกันนิดนึงเพราะว่าอาจจะทำให้เสียหายได้ฮะในจุดนี้
ครับ ครับ แต่ดู เด่นดูสะดุดตาดีนะครับไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนหรือติดรถมา
อันนี้เป็นติดรถมาฮะเป็น minor change ของตัวนี้เลยเขาจะเปลี่ยนมาเป็น
ชุดตกแต่งครับ
ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นโทนสีก็คือปกติ
คือไม่ได้ทำเอง
ไม่ได้ทำเองฮะตัวนี้
นะฮะคงจะทำไม่ได้
ทำไม่ได้ฮะเพราะไม่มีโรงงานผลิตนะฮะ
ทำไม่ อ๋อครับครับ
อาจจะทำให้แตกหรือเสียหายได้ฮะจุดนี้
อ๋อไอ้อย่างไม่อย่างนั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
นี่
คุณเมียวติดเองหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะนี่ทางโรงงานฮะ
อ๋อ
ทางโรงงานเขาติดมาจะเป็นแบรนด์โลโก้ของเขาอะฮะ Mazda
อ๋อ ผมเห็นสติกเกอร์ Monster ชื่อเล่นคุณเมียวเลยครับ
ไม่ใช่ฮะมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวอักษรที่เพราะแล้วก็หนังสือที่สวยก็เลยนำมาติดในรถที่ผมใช้ทุกคันนะฮะ
ครับผมในส่วนของด้านล่างเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือไฟตรงที่กันชนหลังติดรถมาหรือเปลี่ยน
ตัวนี้เปลี่ยนฮะถ้าเป็นของติดรถเดิมเนี่ยมันจะเป็นทับทิมสีแดงแต่ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นของ
ฮะ ครับ
accessory ของเขาก็คือจะมีไฟหรี่ขึ้นมาในจุดนี้
อ๋อครับครับผมว่าดูลงตัวดีกับรถสีขาวแล้วก็ไฟออกแนวสีดำนิดนึงนะครับ
นะฮะ
ส่วนปลายท่อไอเสีย ปลายท่อนี้เราเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เปลี่ยนฮะเอามาเปลี่ยนนะปลายท่อของเขานี่จะมีขนาดที่เล็กจะดูไม่สมดุลกับบั้นท้ายของรถนะฮะ
ครับผม แล้วอย่างโทนสีเนี่ยขาวตรงนี้ดำ
ครับ
เราทำเองหรือว่า
ตัวนี้จากโรงงานฮะจากโรงงาน
รถมา จากโรงงานนะครับโรงงานอะไรครับ
ครับผม โรงงานยาสูบฮะแถวบางประแดงนะเอาไม่ใช่นะฮะเป็นโรงงานของมาสด้า
โรงงานยาสูบอ๋อไม่ใช่นะฮะ โรงงานของมาสด้านะครับคุณเมียวเนี่ย
ครับผม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมเดินรอบๆรถดูอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกมา แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูภายในห้องเครื่องของ Mazda 3 คันนี้ว่ามีอะไรบ้างเอาไว้เบรกต่อไปครับพักชมคุณอาสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูภายในห้องเครื่องของคุณเหมียวนะครับครับผม
ครับผม